สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เพื่อนๆชาวเพจเทคนิคขายดี by Khajee Princess of Sales นะคะ วันนี้วันที่ เก้า เมษายนนะคะ เวลาบ่ายสามยี่สิบสาม โอ้โห อุณหภูมิข้างนอก สามสิบสาม องศานะคะ ร้อนมาก ตับแทบแตกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ ที่มีเพื่อนๆคนนึงถามเข้ามาในเพจนะคะว่าเอ่อทำอย่างไรดีคะ ถ้าเกิดว่ามีแต่ลูกค้าที่มาถามราคาแต่ว่าไม่ ไม่รู้ว่าซื้อหรือไม่ซื้อนะ แต่ว่าถามแต่ราคาอย่างเดียวอะ่ะเออ ถามจีว่ามีเทคนิคที่จะทำอย่างไรได้บ้างนะคะสำหรับตัวจีคือจีจะบอกว่ามันไม่มีเทคนิคอะไรนะสำหรับคนที่เอาแต่ถามราคาในวงเล็บแต่ไม่ซื้อนะ เพราะว่าคือจีจะบอกงี้ก่อนว่า คนที่เขาถามแต่ราคาแล้วเขาไม่ซื้อค่ะ แปลว่าเขามีปัญหาในเรื่องของงบประมาณ เพราะว่าคนที่เขามาถามเนี่ยอย่างน้อยแปลว่าเขาต้องสนใจสินค้าเราในระดับหนึ่งแล้วแหละ เขาคงเห็นโฆษณาเราหรือว่าเห็นสรรพคุณ เห็นบรรจุภัณฑ์ เห็นเห็นถึงความน่าสนใจบางอย่างแล้วเขาถึงได้ได้ถามราคาถูกไหมคะ แต่ว่าบางคนเขาก็ถามแล้วก็เงียบไปหรือเอาแต่ถาม อะไรอย่างเงี้ยจีเข้าใจนะว่าว่าคุณพ่อค้าแม่ค้าที่ที่มาถามจีอ่ะหมายถึงยังไงนะคะ ของจีถ้าให้จีแนะนำก็คือว่าวิธีการอ่ะเราจะต้องนำเสนอให้ได้ว่าสินค้าเราอ่ะมันดียังไงนะคะมันมันดีแค่ไหนก็คือ อาจจะเป็นแบบว่าอ่ะสมมุติสมมุตินะว่าเซรั่มของเราตัวนี้เนี่ยผลิตจาก พัฒนามาจากเกสรดอกไม้ป่า ซึ่งเป็นเกสรดอกไม้เก้าชนิด ซึ่ง ไม่ไวต่อคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่ามีเป็นสารสกัดจากเนเธอร์แลนด์นะคะมีเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยจัดจำหน่ายโดยคุณคนเดียวอะไรเงี้ยคือคุณพยายามเขาเรียกไงใส่ความน่าใช้อ่ะเข้าไปให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าจีจะบอกว่าคนเราเนี่ยถูกแพงไม่สำคัญนะถ้าสมมติว่าของเรามันน่าสนใจมากจริงๆอ่ะต่อให้เขาไม่มีเงินนะคะยังไงเขาก็ต้องหาเงินมาซื้อเราจนได้นะคะเว้นแต่ว่าลูกค้าที่เขาไม่ซื้ออ่ะเพราะว่าเขาไม่ใช่ลูกค้าของคุณจริงๆนะคะคือเขาถ้าเขาซื้อไม่ได้แปลว่าเขาอาจจะไม่ใช่ลูกค้าเราจริงๆก็คือให้ตัดใจไปนะคะตรงนั้นไม่เป็นไรนะคะก็ประมาณนี้นะตอบคำถามจีคิดว่าน่าจะครอบคลุมแล้วนะคะกับสิ่งที่ถามมานะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้า ท่านใดนะคะมีคำถามอีกก็สามารถ inbox มาได้นะคะแล้วก็ เขาเรียกซักถามกันเข้ามาได้เกี่ยวกับเทคนิคการขายอะไรแบบนี้นะถ้าจีมีเวลาก็จะมาตอบให้นะคะช่วงสงกรานต์ก็เดี๋ยวเตรียมตัวพักผ่อนแล้วล่ะแต่ถ้ามีเวลาอย่างเงี้ยเดี๋ยวจีก็จะมาอัดคลิปคลิปเอ่อ ตอบคำถามให้นะคะ เอ่อแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยช่วยให้ดาวจีหน่อยนะคะว่าเออโอเคไหมเหมือนรีวิวให้ว่าโอเคจีให้ความรู้ดีไหมอยากให้จีพัฒนาตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ